สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมนะกัทนะเพชรยนต์เช่นเคยเลย อยู่กับ Channel Dmax Revo มือสองกันนะครับผม วันนี้ <coughs> อยู่ที่โซน A นะครับโซน A จะเป็นโซนรถกระบะทั้งหมดนะครับ วันนี้จะพามาเดินดูเล่นนะครับสำหรับหัวข้อผม เดินดูชิวๆสำหรับรถสวยถูกใจเข้าตาเซลล์ธนะนะครับผมก็วันนี้ มาอัปเดตในโซนรถกระบะเนี่ย บอกเลยว่ารถของเราเนียบทุกคันจริงๆท่านผู้ชมมาดูคันแรกกันเลย นะก็คันนี้เพิ่งอัปเดตกันไปสดๆร้อนๆนะ ถูกใจในเรื่องของตัวสีนะครับสำหรับ Nissan Navara Black Edition คันนี้นะครับท่านผู้ชมรอเลยไมล์น้อยๆนะครับจำไม่ผิดไมล์หลักหมื่น นะราคา 4 น่าจะ 4 หรือ 5 เนี่ยนะครับ สวยๆเลยท่านผู้ชม ก็ใครสนใจคันนี้โทรเข้ามาหาผมได้เลยนะ เดี๋ยวแจ้งราคาให้ที่ใบนี้คันนี้นะครับต้องพูดคันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ให้ดูกันหน่อย ไมล์78,000จริง ๆ นะครับผมแบบนี้เลยท่านผู้ชมครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ ภายในเนี่ยสะอาดเอี่ยมมากๆ ไมล์78,000ค่อนข้างที่จะ ใหม่ได้กลิ่นป้ายแดงอยู่เลยนะครับผมแบบนี้เลยเบาะหนังนะครับผม กึ่งผ้าเดินด้ายส้มนะครับคันนี้สภาพโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะครับรับประกันการันตีวันนี้นะครับพามาดูรวมๆถูกใจคันไหนยังไง อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมโทรเข้ามาผมได้เลยนะครับผมอ่ะ แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับแบบนี้เลย นะได้พรม3D แล้วด้วยโอ้โหท่านผู้ชมครับ สวยครบจบในคันเดียวนะครับรถกระบะ ใครไม่อยากได้ราคาแข็งๆ อยากได้ราคาถูกๆเบาๆออปชั่นครบๆแนะนำนี่เลยครับ Nissan Navara Black Edition คันนี้กันเลยนะไม่ว่าจะเป็นจอกลาง นะกล้องถอยหลังจอ Android อะไรเงี้ยมีมาให้แล้วสติกเกอร์เท่ๆหล่อๆเลยสำหรับ Black Edition นะครับผมแบบนี้เลยนะครับให้ดูได้ ประมาณนี้ท่านผู้ชมประมาณนี้ ให้ดูเลยรวมๆโอเคนะ สำหรับ4ประตูที่ถูกใจผมก็มีคันนี้1คันครับผมจบไป คันนี้นะครับยังอยู่นะครับท่านผู้ชมเคยรีวิวไว้อีกเช่นเคยเลยนะสำหรับเจ้า Isuzu D-Max 1.9 Stealth นะครับรอแบบนี้เลยสีขาวมุก สภาพด้านหน้า นี่มีเซ็นเซอร์ไฟโปรเจคเตอร์นะท่านผู้ชมแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะครับผมแบบนี้แบบนี้เลยนะครับล้อแม็ก เดิมๆโรงงานสภาพสวยๆมีไฟ นะโปรเจคเตอร์ติดมาให้สำหรับสายแคมปิ้งเลยนะครับท่านผู้ชมแบบนี้เลยนะ สภาพ โดยรวมเนี่ยโอเคนะสี่ประตูคันนี้โอเคมากๆนะเย้ายวนสุดๆนะสำหรับ จะให้เราเป็นหนี้นะครับผมก็สวยมากท่านผู้ชมจริงๆนะภายในสวยเลยครับ two-tone แบบนี้กันเลยนะเบาะผ้านะครับผม นะแต่คันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ใช่รถเอาไว้ขับในกรุงเทพแน่นอนนะครับ เป็นนี่เลยนะ เกียร์ manual ทุกอย่างมาครบแล้วจอ Android แท้แน่นอน มี car stream แน่นอนนะครับผมพวงมาลัย multifunction ครบๆแบบนี้ทุกอย่างสะอาดเอี่ยม Stealth ติดตรงคอนโซลประตูเลยนะครับผมแบบนี้ หาอยู่โทรเข้ามาได้เลยนะครับผมธนาเพชรยนต์ยินดีให้บริการจริง ๆ นะครับผม มานำเสนอ present วันนี้ก็อยากให้ดูนะคันไหนสวยๆให้ดูเลยโทรเข้ามาผมนะครับผมแบบนี้เลยนะสำหรับเจ้า Isuzu D-Max 1.9Z ในรุ่น โฉมนิยมนะครับ ต้องพูดคำว่าโฉมนิยมแบบนี้เลยคันนี้ทะเบียน4ขอไข่หอหีบ3798นะครับผมและมาเจอคันนี้กันเลยนะครับผม คันนี้นะครับ เป็นเจ้า Isuzu D-Max ตัว All New แล้วท่านผู้ชมเป็นตัว LA นะ LD DA ขออภัยครับเดี๋ยวไปดูใบสคบกันดีกว่านะเริ่มจากด้านหน้ากันดีกว่า แต่ต้องบอกว่าคันนี้นะ เปลี่ยนแม็กมาให้แล้วเป็นตัว DA นะตัว 1.9 LDA นะก็ตกแต่งมาครบเครื่องจริงๆนะคันนี้โฉมใหม่ ทะเบียนจอจานชอชิง 5890 นะ จะหล่อๆขึ้นก็ตรงโฉมหน้าของเขานะครับผม เป็นโปรเจคเตอร์ที่มาแบบใหม่แล้วและไฟเลี้ยวลงไปอยู่ข้างล่างพร้อมกับไฟตัดหมอกนะ แบบนี้เลย daytime หล่อๆใหญ่ ๆ เป็นตัว V แบบนี้อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นกันเลย กระจังหน้าสองขีดแบบนี้นะครับผมสวยหล่อครบและคันนี้นะ Highlander กระเถิบขึ้นมาอยู่ข้างบน ผิวพรรณเดิมๆไมล์หลักหมื่นแน่นอนก่อนจะไปดู นี่แม็กแต่งนะ กรอบปั๊มเบรกนะ ไม่ใช่ของแท้นะ เป็นกรอบเฉยๆนะ เปลี่ยนมาให้ดูหล่อขึ้นเท่านั้นเองแต่สภาพแม็ก RGT นี่คือใหม่เลยยาง ดำๆเลยนะแบบนี้เลยสภาพโครงสร้างในสวยๆแบบนี้เลยนะผู้ชม เดิมๆโรงงานนะครับผม งามมากนะ บันไดเอี่ยมๆสีเงาๆแบบนี้เลยนะผู้ชม อยากได้อยากโดนคันนี้นะ มีมาอยู่คันเดียวนะสำหรับสเตล ขอไป 1.9L คันนี้ท่านผู้ชมนะโฉม All New 699,000ท่านผู้ชม700,000เท่านั้นเองรถใหม่ๆ ปี 2022 ไมล์98,000ขออภัยท่านผู้ชมโอ้โห มันอันนี้ตกใจไปไม่ค่อยมีนะครับ ไมล์เท่านี้ 9,800นะครับ เลขไมล์หลักหมื่นฮัลโหล ท่านผู้ชมครับ ใหม่ๆแบบนี้ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับผมมาดูภายในกันเลย ไมล์98,000ลำลองกันอย่างแน่นอนนะครับ แบบนี้เลยนะครับผมภายในเอี่ยมมากนะ สุดๆเบาะเบอะนี่ใหม่มากจริงๆ ท่านใดอยากได้นะรีบเลย มีคันเดียวที่ร้านเรามีคันเดียวปีใหม่ไมล์น้อยขนาดนี้ ปีใหม่ไมล์น้อยขนาดนี้รีบเลยนะ ซุ้มล้อข้างลงล่างเดิมๆแบบนี้เลย ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาหาผมกันได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ยินดีให้บริการมาก ๆเลย มาต่อกันเลยครับพี่เมื่อกี้มีสายเข้านะครับผมต้องขออภัยด้วยก็อย่าลืมนะครับ คันนี้ 699,000 บาทสวยๆแล้วรอแบบนี้กันเลยนะผู้ชมครับ สวยจบครบในคันเดียวนะใหม่มากไลเนอร์แท้ D-Max นะแบบนี้เลย หรือจะเอาเป็นคันนี้กันล่ะครับท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับ ท่านผู้ชม D-Max โฉมนี้เลยนะครับทะเบียน 2505 นะ4ประตูสวยๆเลย ผิวพรรณโดยรอบเนี่ยโอเคคันนี้ 449,000 บาท 2.5 Highlander ปี 2013 ไมล์ 200,000 กว่านะราคานี้เบาๆน่ารักน่ารักสำหรับใครอยากได้รถกระบะ4ประตูไว้ใช้งานชิวๆนะ ก็ข้างในได้เป็นจอ Android เทแล้วนะครับท่านผู้ชมขออภัยด้วยนะครับวันนี้รถล็อกเฉยเลยนะครับแต่ได้เป็นเกียร์กระปุกนะคันนี้บอกเลยว่าเป็นเกียร์กระปุก นะจอ Android แท้โรงงานนะไลเนอร์สวยๆแบบนี้สภาพ แบบนี้ตามนี้เลยท่านผู้ชมท่านใดสนใจคันนี้ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผม แบบนี้เลยหรือจะเป็นตัวหล่อๆอย่างล็อกโคคันนี้เลยก็ได้นะครับ ได้หมดนะถ้าสดชื่นล็อกโคหล่อๆคันนี้นี่บอกเลยว่า ทุกระดับประทับใจจริงๆท่านผู้ชม 719,000 บาทนะครับตามใบสคบเลยปี 2019 นะครับ ก็ผ่อนอยู่ 14,000 คันนี้ปี 2019 ดอกเบี้ยพิเศษได้ไหมได้นะครับไม่ 17,000 ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.59 ถึง 2.99 กันเลยจะได้ รถล้อหล่อออปชั่นเต็มๆของวีโก้กันเลยนะครับแบบนี้เลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนทรงของล้อแม็กยางนะท่านผู้ชมมาเต็มแล้วคันนี้ได้บาร์สปอร์ตของเขาด้วยนะ sport bar อะไรเงี้ยอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมสวยๆท่านผู้ชม เนี่ยไฟท้ายนะครับนี่มีกรอบโครเมียมมาให้นะโครเมียมวะท่านผู้ชมขออภัยกรอบพลาสติกสีดำนะสภาพใหม่ๆ ไลเนอร์แท้โตโยต้าแบบนี้กันเลยนะไม่ว่าจะเป็นตรงไหนก็สวยหล่อนะ หรือท่านใดดูคลิปแล้วอยากดูคันไหนอยากได้คันไหนนะติดต่อมาหาผมได้เลยตามเบอร์ที่อยู่นะครับเดี๋ยวเราคุยรายละเอียดกันเพิ่มเติมและจะ ไปถ่ายคันนั้นให้คุณดูกันเลยนะครับผมหรืออยากได้เป็นรถประจำการเราก็มีมาให้นะคันนี้เลย นะ รถปลดประจำการประวัติศูนย์อย่างแน่นอนคันนี้ไม่ใช่ตัวยกสูงแต่เป็น4ประตูแคป4นะครับผมสวยๆสภาพเดิมๆโรงงานนะ แบบนี้เลยอัปเดตกันให้ดูแบบนี้นะครับผมหรือจะเอาเป็นวัยรุ่น 1.9 นะครับ มา วัยรุ่น 1.9 มาดูกันเลย นะคันนี้สวยๆล้อบานนะ แคป4นะครับผม จบเลยคันนี้ท่านผู้ชมสวยครบจบแล้วไม่ต้องแต่งเพิ่มนะเดิมๆโรงงานมีมาให้ นะครับผมหรือจะเอาเป็นปลดประจำการ4ประตูยกสูงเราก็มีให้นะครับคันนี้เลย สวยๆนะครับก็ทะเบียน ตามนี้นะครับ ราคา 759,000 เป็น 2.8G ไมล์140,000เท่านั้นนะครับผมท่านผู้ชมครับสวยมากหล่อมากนะครับ แบบนี้เลยท่านผู้ชมดูแบบนี้นะครับ มีไฟช่างนะครับเอารถออกไปทำแล้วนะครับ แบบนี้เลยเอาไปล้างทำความสะอาดนะครับด้านหลัง ก็เลยได้มีโอกาสขยับเจ้า 1.9 ให้ท่านดูนะแบบนี้เลย สวยๆไฟที่ทำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ผมสวยมากอ่ะ มาดูอีกสักสองคันนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ นะครับผมทุกอย่างอย่าลืมนะครับ มีดอกเบี้ยพิเศษให้นะ สนใจจะเต็มฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถ0 บาทต่างจังหวัดออกได้นะครับผมมีแต่สัญญาถึงที่นะครับนาวาร่าคันนี้ตัวแคปท่านผู้ชมไมล์น้อยทุกคันจำทะเบียนไว้นะ สภาพสวยๆ Black Edition คันนี้เนี่ย มาแบบ ไม่เอี่ยมเลย 44,000เท่านั้นนะไมล์ 44,000นะท่านผู้ชมใบสคบมีนะ แต่จางๆหน่อย ไมล์44,000ปี2019นะราคา 469ดอกเบี้ยพิเศษได้นะคันนี้ดอกเบี้ยพิเศษ ถูกๆเลย แบบถูกมากจริงๆท่านผู้ชม ภายในเอี่ยมๆเหมือนกันนะ ไมล์แท้แน่นอนทุกอันนะผมไม่มีหลอกไม่มีพิ้ว ไม่มีบิดนะท่านผู้ชมไม่มีแบบว่าเหลี่ยมเริ่มอะไรเลิกคุยกันเลยนะครับ ไม่เหลี่ยมนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ อยากได้อะไรแบบไหน อยากได้ดอกเบี้ยถูกๆผ่อนถูกๆลองโทรเข้ามาปรึกษาคุยกันได้ หรือไม่อยากใช้เงินออกรถก็ลองโทรเข้ามาคุยกันได้เลย สีขาวไม่ถูกใจเอาสีนี้ไปเลยท่านผู้ชม สีนี้ไมล์หลักหมื่นเหมือนกันแน่นอน แต่เป็นสีเทานะครับผมแบบนี้เลยมีให้เลือก2สี2สไตล์ สำหรับท่านใดสนใจนะครับ ก็ถ่ายนาวาร่ามาทั้งหมด 3 คันมีแดง ขาวเทานะครับ อยากได้คันไหนก็โทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับโรงจอดรถโซน A นะสำหรับสาขาใหญ่ของผมเลยนะครับ ประมาณนี้เลยท่านผู้ชมครับคือเนี่ย เดิมๆหมดเลยนะ รถตู้คันเนี่ยสภาพพร้อมขายรอลูกค้ามาซื้อนะครับก็วันนี้นะครับ พามาเดินชมคร่าวๆก่อนจากกันนะ ก็บอกดอกเบี้ยพิเศษให้ฟังนะครับผม 2.59 นี่เป็นดอกเบี้ยของทางธนาชาตินะครับ เริ่มต้น 4 ปี หรือจะ 6 ปีนะครับ 7 ปี 8 ปี 2.99 2.79 มีนะครับผมมีทุกแบบอยากได้ ติดแท็กนะครับ ก็ออกได้ต่างจังหวัดออกได้แน่นอนนะร้านผมมีเซ็นสัญญาถึงที่กันอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถสไลด์เราก็มีบริการให้นะครับ ดูแลภาษีพรบให้อีก และให้บริการฉุกเฉินกันอีกนะครับผมแบบนี้เลยวีโก้4ประตูคันนี้นะครับ ปี 2019 ให้ดูนะครับสวยๆนะคันนี้ต้องบอกว่าอยู่มานานและอยากขายแวะอีกหนึ่งคัน4ประตู 649,000 บาทสวยมากภายในอย่ามาดูกันนิดหนึ่งนะ ภายในเรารอแบบนี้เลยนะผู้ชมมี engine กับไข่นะ แต่สภาพตามนี้เลยให้ดูได้ตามจริง ไมล์48,000นะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะกินไมล์ยังอยู่นะครับคันนี้ไม่ได้มีปัญหาการใช้งานนะ รถใช้ได้ปกติแต่แค่เวลาคนมาดูจะมีปัญหาเรื่องเบ้านะครับ ติดใจกันตรงนี้เท่านั้นเองแต่สภาพโดยรวมอย่างอื่นนี่โอเคใช้ได้นะครับผมประมาณนี้ก็ ไปดูได้เลย ครับผมสวยจบครบคันเดียวนะวันนี้พามาดูเท่านี้นะครับผมสำหรับท่านใดสนใจคันไหนอยากได้คันไหนเป็นพิเศษก็โทรเข้ามาผมได้เลยนะครับผมขออนุญาตนะครับผมเห็น Fortuner คันนี้ไหมครับเดี๋ยวขออนุญาตไปไลฟ์สดก่อนนะครับผมวันนี้ถ้าท่านใดสนใจอยากได้คันไหนกดไลค์กดแชร์กด subscribe และโทรเข้ามาผมได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ